นำคุณผู้ชมมาที่บรรยากาศสดๆบริเวณท้องสนามหลวง
รอสักครู่นะครับไฟเครื่องตัดบางตัวดับนะครับ นิดเดียวครับแป๊บเดียว
ข้างพระบรมมหาราชวังในขณะนี้นะครับ
ขอให้ระวัง เทียนด้วยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่กำลังจะเกิดขึ้นภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือแสงจากเทียน
และอย่าลืมสมาธิ สุดเลยนะครับ ร้องเปล่งเสียงออกมาเต็มที่เลยนะครับ
ของประชาชน ที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมจุดเทียนร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
จากหัวใจด้วยความจริงใจ ใน เนื้อร้อง เนื้อร้องก็คือบทพูด
ของประชาชนนะครับ
ที่เราจะพูดออกมา
เป็นรอบสุดท้ายของวันนี้หลังจากที่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานั้นมีการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีไปแล้วหนึ่งครั้ง
เสริม ในวาระนี้ จากสุดหัวใจของเรานะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
แม้ว่าขณะนี้จะมีสายฝนโปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าก็จะเห็นนะครับว่าขณะนี้ไม่มีประชาชนคนใดถือร่มหรือว่าเสื้อกันฝนนะครับทุกคนตั้งใจจุดเทียนแล้วก็พร้อมที่จะร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วินาทีนับจากนี้ด้วยนะครับ สำหรับการให้จังหวะเริ่มร้องเพลงครับจะยึดตามเสียง intro ในช่วงเริ่มต้นเพลงสรรเสริญพระบารมีครับที่วงออเคสตรานั้นบรรเลงไว้ในช่วงกลางวันนะครับ
ไม่
ซึ่งในช่วงกลางวันนั้นมีวงดนตรีออเคสตรามาบรรเลงสดนะครับแต่ว่าในช่วงค่ำแบบนี้จะมีการบันทึกเสียงไว้แล้วก็ให้ประชาชนนั้นมาร้องตาม backing track ที่ได้อัดเอาไว้นะครับ หลังจากนี้ก็จะมีการนำฟุตภาพนะครับไป เข้าสู่กระบวนการตัดต่อผลิตภาพยนตร์เพลง
พร้อมนะครับ เทคนิคขัดข้องแก้เสร็จเรียบร้อยเทปเดิน
ขณะนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
กล้องเดิน เพลงมา ครับแต่ว่ามันมี ความขัดข้องอะไรบางอย่างทางเทคนิคอย่าถือนะครับทำภาพยนตร์มันก็เป็นอย่างนี้นะครับและในวาระนี้ต้องขอโทษด้วยแล้วก็ขอให้เต็มที่
ครับเมื่อสักครู่นี้ผู้นำได้สั่งคัดนะครับเพื่อที่จะเริ่มกระบวนการถ่ายทำใหม่นะครับซึ่งกระบวนการนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนปกติที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับถือว่าเป็นการซักซ้อมการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนั้นจะไม่ทำการร้องรอบเดียวนะครับแต่ว่าจะมีการร้องซ้ำวนไปเรื่อยๆเพื่อที่จะได้ภาพและเสียงที่มีคุณภาพดีที่สุดนั่นเองครับ และครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่วินาทีนับจากนี้แล้วครับ
ขอประทานโทษอีกทีนะครับ ขัดข้องทางเทคนิค ขัดข้องตรงไหนก็ไม่ขัดข้อง ขัดข้องตรงผู้กำกับพอดี ที่เทคนิคนะครับ ทางกล้องนะครับ
กับทางผู้นำ
ผู้กำกับโอเคครับผู้กำกับพร้อมเสมอ
ยังคงให้รอไปอีกสักครู่นะครับเพื่อที่จะเตรียมความพร้อม
แต่พอท่านบอกกล้องเดินเท่านั้นนะ จอมอนิเตอร์ต้องดูภาพพวกเรามันก็ดับเลยนะครับ
ให้มากที่สุดก่อนที่จะเริ่มการร้องเพลง
ขอประทานโทษ
สรรเสริญพระบารมีในรอบต่อไปนะครับทั้งเรื่องของกล้องเสียงแสงและมุมภาพต่างๆด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งภาพขณะนี้ถือว่างดงามมากนะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่กำลังเกิดขึ้นณท้องสนามหลวงในค่ำคืนวันนี้ครับ เห็นภาพของประชาชนถือเทียนนะครับเดินทางมาถึงตั้งแต่ช่วงบ่ายหลายๆคนเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับเดินทางมาถึงก่อนหน้านี้หลายวันครับเพื่อที่จะเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ขณะนี้เรากำลังรอสัญญาณนะครับจากทาง
ครับท่านผู้กำกับถามมาด้วยความเป็นห่วงว่า
ผู้นำนะครับเพื่อที่จะ ให้สัญญาณในการเริ่ม ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีอีกครั้งหนึ่ง อย่างที่ผมได้บอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะครับว่าสำหรับการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีในครั้งนี้ จะไม่ได้มีการร้องครั้งเดียวนะครับแต่ว่าจะใช้วิธีการร้องซ้ำแล้วก็วนไปเรื่อยๆเพื่อที่จะเก็บภาพให้ได้มากที่สุดรวมถึงเก็บเสียงเก็บแสงเก็บบรรยากาศที่เกิดขึ้น ไม่ต่างจากช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับที่ก็ใช้เวลาในการซักซ้อมตั้งแต่ช่วง 10 โมงเช้ายาวมาจนถึงช่วงประมาณเกือบบ่ายโมงตรงนะครับก่อนที่จะเริ่มมีการร้องจริงแล้วก็บันทึกจริงซึ่งก็ร้องไปประมาณ 3-4 ครั้งด้วยกันนะครับกว่าจะได้ภาพที่งดงามออกมาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์นี่คือภาพของพระบรมมหาราชวังนะครับเป็น background อยู่ด้านหลังของประชาชนครับ เรียกได้ว่าการมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้มีผู้คนหลากหลายช่วงวัยหลากหลายอายุเข้าร่วมนะครับตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงผู้สูงอายุนะครับ เป็นภาพที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นทุกกลุ่มของประสบกนิกรชาวไทย ที่ร่วมใจกันมา ทำกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยครับ นี่คือความงดงามของพระบรมมหาราชวังเป็น background นะครับ และจะเห็นด้านหน้าก็คือประชาชนที่ถือเทียนรอที่จะร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีในรอบต่อไปด้วยครับ ครั้งนี้อย่างที่บอกไปครับว่าจะแตกต่างจากเมื่อช่วง บ่ายที่ผ่านมานะครับก็คือว่าจะเป็นการอัด backing track อัดดนตรีที่มีการ บรรเลงโดยวงออเคสตราเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้วก็นำมาเล่นเพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นได้ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีร่วมกันด้วยครับ เน้นย้ำในเรื่องของการให้จังหวะเริ่มการร้องเพลงนะครับก็จะยึดตามเสียง intro ครับ ในช่วงเริ่มต้นของเพลงสรรเสริญพระบารมีครับที่วงออเคสตรานั้นได้บรรเลงเอาไว้ช่วงกลางวันก็คือจะใช้เป็น backing track นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นภาพในช่วงกลางวันคุณผู้ชมก็อาจจะเห็นเวทีที่อยู่ใจกลางสนามหลวงนะครับที่เต็มไปด้วยนักดนตรีจากวงออเคสตรา แต่ว่าในช่วงกลางคืนแบบนี้ก็จะเต็มไปด้วยประชาชนแทนนะครับเนื่องจากว่าใช้ดนตรีบรรเลง ภาพที่จะมีการถ่ายทำในคืนนี้ครับจะถูกนำไปตัดต่อ แล้วก็ผ่านกระบวนการผลิตนะครับจากทางของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลครับซึ่งความตั้งใจของท่านก็คือต้องการที่จะ
มาแล้วนะครับ คนเตรียมพร้อม
ให้ออกอากาศฉายทางสถานีโทรทัศน์
ขอให้เต็มที่เมื่อกี้นะครับอย่าให้การที่รีรอผูกขาด
รวมไปถึงโรงภาพยนตร์ ทุกแห่งทั่วประเทศในสัปดาห์หน้า
มาทำลายในการ
และนี่คือภาพที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งสำหรับการร้องเพลง
เสริญบารมี
สรรเสริญพระบารมีอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ
ทุกฝ่ายพร้อมนะครับสมาธิครับ เงียบ พร้อมครับ เทปเดิน กล้องเดิน เพลงมา
ครับก็มีความผิดพลาดทางเทคนิคของทางผู้จัดนะครับแต่ว่าเพื่อที่จะได้คุณภาพที่ดีที่สุดก็จะมีการเริ่มร้องใหม่นะครับ ไปชมภาพบรรยากาศกันอีกครั้งหนึ่งครับ
เพลงมา คัดครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศภาพประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นบริเวณท้องสนามหลวงเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับสำหรับการร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีโดยประชาชนชาวไทยนะครับที่ร่วมใจเดินทางกันมาจากทั่วสารทิศนะครับ การถ่ายทำภาพยนตร์ในครั้งนี้ครับ ทั้งฉากกลางวันแล้วก็กลางคืนนั้นใช้กล้องทั้งหมดถึง30ตัวด้วยกันนอกจากนี้ก็ยังมีการใช้อากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรน4ตัวนะครับบินโดยรอบพื้นที่ด้วยครับ เมื่อสักครู่นี้ทางผู้จัดงานได้แจ้งนะครับว่าอาจจะมีการร้องอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะเก็บภาพบรรยากาศได้ครบทุกมุมแล้วก็ทั้งเสียงทั้งแสงให้มีคุณภาพมากที่สุดนะครับ
ที่นะครับ หวังว่าคงมี
และในขณะนี้นะครับทางด้านของผู้นำร้องเพลงนั้นกำลังจะสั่งให้เริ่มร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีครั้งประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งณบริเวณท้องสนามหลวงขณะนี้แล้วครับ
เพลงมา
ภาพประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นณท้องสนามหลวงที่เกิดขึ้นณขณะนี้ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามอยู่ก็คงจะรู้สึกไม่ต่างจากผมเช่นกันนะครับ เน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่าการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีซ้ำหลายครั้งนั้นเป็นหนึ่งในขั้นตอนกระบวนการผลิตนะครับเพื่อที่จะได้ให้ภาพที่งดงามมากที่สุดเก็บเสียงแสงบรรยากาศและอารมณ์ของผู้เข้าร่วมงานให้ได้มากที่สุดนะครับซึ่งทางหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลครับก็ตั้งใจ ที่จะให้ผลงานชิ้นนี้ เสร็จทันออกอากาศแล้วก็ฉายที่โรงภาพยนตร์ทุกแห่งทั่วประเทศในช่วงสัปดาห์หน้านั่นเองครับ นี่คือภาพบรรยากาศกิจกรรมจุดเทียนร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีของประชาชนนะครับจากบริเวณท้องสนามหลวงครับ
ค่ะขอบคุณคุณเชอสารนะคะ รายงานสดจากบริเวณท้องสนามหลวง